อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมาพาไปดูนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกันไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Mega Monster ได้ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันสำหรับ อ่ากิจกรรมในวันนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีแจกเพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่ะก็ ไปที่จั่วก่อนแล้วกันนะฮะ ในส่วนของจั่วเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอ่าการันตีเทพเข้านะครับผมก็มีแค่สุ่มกาชาทั่วๆไปแหละไม่มีอะไรมากตรงนี้ โอเค นี่เราก็มาสุ่มเล่นได้ทุกวันนะ สุ่มได้อีกหนึ่งครั้งโอเค อันนี้จะเป็นไอเทมนะครับผม อ่ะโอเค ต่อมานะครับไปดูทั้งบนนะฮะก็จะมีกิจ World Boss นะฮะ ก็เป็นในส่วนของ World Boss แกงก้านั่นเองนะตรงนี้นะ แล้วก็ ยิมพาร์ทยังอยู่กับเรานะครับตรงนี้นะก็ไป challenge ยิมพาร์ทแล้วก็มารับไอเทมได้ ต่อมาครับกิจกรรม login เจ็ดวันนะฮะก็เป็นกิจที่เราทำค้างกันไว้นะฮะเมื่อกิจกรรมสัปดาห์ที่แล้วนะก็ยังไม่หมดนะฮะ ก็มารับกันได้ตรงนี้ ต่อมาวงล้อแรกนะครับ Lucky Spin ก็จะเป็น วงล้อเพชรนะฮะผมตรงนี้ก็มาหมุนเพชรกันได้นะฮะถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่า time limit ตรงนี้ครับก็จะเริ่มกันที่แพ็ก rune ก่อนแล้วกันแจกเพชรไปก่อนห้าร้อยนะครับผมนี่ แจกเพชรไปก่อนห้าร้อยนะ ต่อมาครับอ่า Amulet Exchange นะครับก็เป็นกิจกรรมแรกในส่วนของ Amulet นะครับ ก็แลกได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็อันที่สองเป็นลิงนะครับผมอ่าแลกไอเทมนะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Earring นะครับผมแลกได้เลยตรงนี้ แล้วก็ มีใช้เพชรด้วยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ Knuckle นะครับผม ได้แลกได้เช่นกันสี่ส่วนอะที่มันอยู่ในเครื่องประดับอะตอนเราอัพโปเกมอนอะเนาะ ต่อมานะครับเป็น Super Sale Pack ตรงนี้กดไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ครับอ่า rune ตรงนี้แจกเพชรอีกห้าร้อยนะรับไปเลย โอเคเบสเซ็ตหน้าต่างนี้แจกเพชรอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมอ่ะ ถัดไปนะครับก็ไปดูกิจ reward นะฮะอ่ะกิจ reward เนี่ยจะมีเพิ่มมานะครับก็จะมี Resource Recovery ครับก็คือใช้เพชรนะครับซื้อทรัพยากรนั่นเองก็ผมแนะนำให้ซื้อ อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ แล้วก็ซื้อทองได้นะครับนี่แค่ร้อยกว่าเอง ซื้อขวดนะครับผมไอเทมอัปเกรดนะถูกมากนะครับผมว่าคุ้มนะ ซื้อไปเลยนะครับตรงนี้นานๆมันมาทีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับลง dungeon แบบปกติ ก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบครั้งนะจนสูงสุดเนี่ยสองร้อยสี่สิบครั้งครับก็รับไอเทมตามนี้ไปเลยก็จะมีพวกทองน้ำยา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆเนาะ ต่อมานะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับใช้ทองนะครับเริ่มใช้ตั้งแต่ สามแสน นะครับสูงสุดเนี่ยสิบสองล้านไอเทมที่ได้รับคือตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็อ่า Other Paradise นะครับก็คือเราลงเล่นหมด Other Paradise นะครับ ได้แต้ม สามหมื่นสามพัน แต้มนะจนถึง สองหมื่น นะครับก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับผม แล้วก็มีลง Elite Dungeon หมายถึง dungeon แบบระดับยากนะก็เริ่มตั้งแต่หกครั้ง ยันไปถึงห้าสิบครั้งก็ได้รับของรางวัลตามนี้เลย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นกิจกรรมนะครับเอาทองเอาเอาเพชรนะครับมาแลก shard โปเกมอน S นะครับผมใครที่เล่นโปเกมอน S อยู่นะก็มาแลกได้ตรงนี้เช่นกัน นะครับ โอเคท่านถัดไปครับก็ไปดูกิจกรรม Valentine Gift ก็เริ่มกันที่แพ็ก skin แพ็ก skin ก็แจกเพชรร้อยหนึ่งนะครับผมอ่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบ skin เท่ๆก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ Newbie แจกเพชรอีกหนึ่งร้อยนะครับเป็นเท่าไหร่ พันสองร้อย แล้วก็ S Selection แจกเพชรอีกหนึ่งร้อยเป็น พันสามร้อย เนาะ แล้วก็นี่ครับนี่เจ้าน็อตมาแล้วครับ นานๆมาทีแต่ว่ารอบนี้มาสองครั้งแล้วก็แจกเพชรอีกห้าร้อยครับ อ่าเป็น พันแปดร้อย แล้วนะ แล้วก็เมลูเอต้านะครับแจกห้าร้อยนะครับ สองพันสามร้อย แล้วนะ แล้วก็เรซิลัมอีกห้าร้อยนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับผมคิวเลมอีกห้าร้อยนะครับ อ่า สามพันหนึ่งร้อย แล้วนะ แล้วก็จะมีแพ็กอวตารตรงนี้อีกห้าร้อยนะครับ สามพันหกร้อย นะฮะ อ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับก็แจกเพชรอยู่ สามพันหกร้อย นะครับมีโปเกมอนเทพเข้านะครับเมทัลหนึ่งตัวเมลต้าสองเรซิลัมสามคิวเลมสี่ตัวนะฮะตรงนี้อ่ะยังไม่พอนะครับผม ก็ Lucky Spin อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของวงล้อนะครับมาชาโดเนาะ ก็เป็นโปเกมอนระดับเทพ S บวกตัวที่ห้านะครับผมก็สามารถที่จะเติมเพชรมาหมุนกันตรงนี้ได้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะกิจกรรมก็แจกเพชรอยู่ราวๆ สามถึงสี่พัน เลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามานะครับ รับไอเทมกันนะฮะ ที่เรา login กันเนาะตรงนี้ อ่ะก็ลองมา เล่นกันดูได้นะครับส่วนกิจกรรมสุ่มการันตีเทพเนี่ยนะครับก็จะมา สุดสัปดาห์เนาะถ้าเป็นต้นสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นกิจแจกเพชรแล้วก็กิจกรรมอื่นๆบลาๆนะ อ่ะก็ลองมาทำกันดูได้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมมา ทำภารกิจกันนิดนึงดีกว่านะ เนี่ยเราก็มาเก็บไอทงไอเทมได้นะตรงนี้นะ เพื่อที่จะไปอัปเกรดนะครับโปเกมอนของเรา นะครับผมตรงนี้ ต่อให้เราไม่เล่นนะฮะก็แนะนำให้เข้ามาเก็บไอเทมทุกวันนะมันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เกมนี้แต่ว่าก็เข้ามาเก็บของตลอดแล้วก็จะอัพพลังทีเดียวนะฮะ ก็ได้พลังก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องทำภารกิจนะครับ activity point นะครับให้ให้ให้จบก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวกดหม้อก่อน นี่กดไปเลย รับไปเลย treasure pot อ่าโอเครับทองไง แล้วก็ซื้อพลังงานเหรอยังไม่ซื้อครับเดี๋ยว อ่าทะลุมิติหมายถึงก็คืออัพขั้นนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาอัพขั้นโปเกมอนกันดีกว่า อันนี้โปเกมอนในในคลังของผมนะ อ่ะเดี๋ยวอัพตรงนี้ได้นะครับ อื้อหือกดทีหนึ่งโอเคครั้งหนึ่งอ่ะวัสดุเพียงพอละ อัพเลยปึ้งโอเคประมาณนี้เนี่ยก็ปลดล็อกแล้วง่ายๆนะครับ บริจาคนะครับ อ่ะบริจาคครับผมบริจาคจัดไป สอง อ่ะโอเคครบถ้วนนะ ก็บริจาคเรียบร้อยปึ้ง อ่ะก็หมดละกดเข้าไป อ่ะต่อมานะครับเราก็กดต่อนะฮะ เข้าร่วม arena อัพ skill มาอัพ skill กันนะครับ เดี๋ยวอัพตัวอื่นดีกว่า เนี่ยอัพ skill อัพ skill level ต้องอัพตามเลเวลนะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เนี่ยอัพ อัพเฉยๆนะคร่าวๆนะฮะ อ่ะรับไปเลยนะฮะ รับอีก อ่ะโอเคเปิดได้เจ็ดสิบแต้มนะ ต่อมาไปตกปลานะครับอ่ะเราไปตกปลากันง่ายๆนะ Activity Point ทำได้ง่ายมากนะครับ โอเคตกปลากันแป๊บหนึ่ง โอเครอมันติดเหยื่อมาแล้วนี่ไง แล้วก็ เล็งให้มันกลางๆไว้ ปึ้ง เล็งกลางๆไว้เลยนะ มันไหลลงแล้วก็ตาม เนี่ยแค่นี้เองปึ๊บ อ่ะโอเคเรียบร้อยอุ้ย อ่ะรับไป ตามนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจอ่าลง dungeon รายวันนะครับ ก็ไม่ยากครับเราก็กวาดล้างได้เลยนะครับผมเลเวลเจ็ดสิบก็กวาดล้างไป เนี่ยมันกวาดล้างได้วันละสองครั้งนะ ผมก็จะลงแบบรัวๆไปเลยนะฮะเนี่ยอันไหนก็ลงมาแล้วแล้วก็เข้าไปลงอันอื่นด้วย อ่ะผมกวาดล้างตรงนี้แทนแล้วกันนะตรงนี้นะ อ่ะโอเคต่อนะครับ กวาดล้างต่อเลยนะครับ นี่กวาดล้างไปนะฮะ นี่ไหนก็เข้ามาแล้วครับก็กวาดล้างไปเลยนะครับผมจะได้แบบว่าไม่ต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งถูกไหมฮะ อ่ะเราก็กดไปได้เลยนะครับ ง่ายนะง่ายๆนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะรับไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยนะตรงนี้ แปดสิบห้าคะแนนนะฮะ อ่าเหลืออะไรอีกลง elite นะฮะ ก็ลง elite สามครั้งใช่ไหม อ่ะสุ่มเลยเรียบร้อยแค่นี้เองง่ายๆนะครับผมออกรับแค่นี้เองง่ายๆไหมฮะ เดี๋ยวมาจั่ว rune กันนะฮะเดี๋ยวจั่วเดียวก่อนนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะจั่วมากกว่าก็คือ เกินสามครั้งก็คือใช้ทองแหละง่ายดีนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็มากดรับปึ้ง เท่าไหร่ละหนึ่งร้อยห้าเกินละแค่นี้เองครับที่เหลือจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมที่เหลือเนี่ย แค่นี้ก็ได้ activity point ครบแล้วนะครับผมแล้วก็มารับ part อีกทีหนึ่งนะเนี่ยมารับ part ทีนี้แล้วก็กด part เห็นไหมฮะ อ่ะก็ได้หลายต่อแล้วที่เหลือก็เอาไอเทมต่างๆไปอัพโปเกมอนของเรานะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับในแต่ละวันจริงๆเราใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีในการเล่นถ้าเกิดคนที่มีเวลาน้อยก็มาทำแบบนี้ได้ส่วนร้านค้าเนี่ยพอเล่นไปซ้ำมันก็จะปลดล็อกขึ้นมาแล้วก็มาซื้อของได้เช่นกันอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ